ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ คอคอดกระหรือคลองไทยที่ยังไม่สามารถจะขุดได้เพราะอะไร จากข่าวเรือ Ever Given จอดขวางคลองสุเอซ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือประเทศอียิปต์นั้นทำเงินมหาศาลในฐานะเจ้าของคลอง โดยในปี สองพันยี่สิบ เรือสินค้าจากทั่วโลกต้องจ่ายเงินค่าผ่านทางให้อียิปต์มากถึง ห้าจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ในปี สองพันยี่สิบ ที่แต่ละประเทศนั้นก็เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า รายได้หดหาย แต่อียิปต์นั้นมีค่า จี ดี พี เพิ่มขึ้นถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเชื่อว่าเงินที่ได้มาจากคลองสุเอซก็มีส่วนสำคัญมากในระบบเศรษฐกิจของประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้นเราเคยมีไอเดียที่จะทำเส้นทางเดินเรือใหม่คล้ายๆกับคลองสุเอซด้วยเช่นกัน นั่นก็คือการขุดเจาะบริเวณคอคอดกระทะลุทะเลอันดามันข้ามไปอ่าวไทย แต่สุดท้ายเราเลือกที่จะไม่ทำแม้จะมีการศึกษาหาความเป็นไปได้แล้วหลายครั้งหลายหนแต่รัฐบาลทุกยุคก็มีมติว่าได้ไม่คุ้มเสีย ประวัติศาสตร์ของคอคอดกระกับประเทศไทยเป็นอย่างไร ทำไมขุดจึงไม่สามารถที่จะทำได้ วันนี้ Lao Hai Fang จะย้อนอดีตให้เข้าใจกับเรื่องราวทั้งหมดครับ ในอดีตนั้นการที่จะใช้เรือขนส่งจากทวีปยุโรปข้ามไปทวีปเอเชียนั้นมีเส้นทางเดียวก็คือต้องอ้อมแหลมกู๊ดโฮปในทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นเส้นทางที่ไกลมากๆและมีความอันตรายการอ้อมทวีปแอฟริกานั้นต้องใช้งบประมาณเยอะทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงและเสบียงอาหารของลูกเรือ ดังนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า หลายๆชาติในทวีปยุโรปจึงต้องการสร้างทางลัดขึ้นและถ้าดูจากแผนที่โลกแล้วการขุดเจาะแผ่นดินอียิปต์ให้กว้างมากพอที่จะเดินเรือได้เพื่อทะลุจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนข้ามเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียได้เลยเป็นทางออกที่ดีที่สุด หากลองนึกถึงภาพตามการขุดเจาะแผ่นดินให้กว้างเป็นคลองที่ใหญ่พอที่จะแล่นเรือได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ความยาวของคลองสุเอซก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร การเจาะแผ่นดินที่ยาวไกลขนาดนี้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า จะต้องใช้ทั้งงบประมาณและความรู้ทางเทคโนโลยีในระดับที่สูงมาก ซึ่งอียิปต์ยังไม่มีในขณะนั้น แต่ความสามารถของเฟอร์ดินอง เดอเลเซฟ นักการทูตชาวฝรั่งเศสที่เป็นวิศวกรด้วย เขาออกแบบคลองทำให้การขุดคลองสามารถเป็นไปได้จริง โดยเดอเลเซฟใช้เวลา สิบ ปีเต็ม เริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า สามารถเปิดใช้งานได้อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า โดยส่วนแบ่งรายได้นั้น สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของเดอเลเซฟ อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของผู้ถือหุ้น คือบริษัทสุเอซ คานาลคอมพานี และอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของรัฐบาลอียิปต์ ณ เวลานั้นอียิปต์แม้จะได้ส่วนแบ่งที่น้อย แต่ก็ต้องตอบตกลง เพราะในเขตพื้นที่ที่ตรงสุเอซเป็นเขตทะเลทรายไม่ได้มีชุมชนอะไรมากมายอยู่แล้ว การที่ขุดเจาะสร้างคลองและประเทศได้ส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่ทะเลทรายที่ไม่ได้ใช้งานอะไรนัก ก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่แล้ว ผู้ถือหุ้นของบริษัทสุเอซคานาลคอมพานี ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวฝรั่งเศสและอังกฤษ พวกเขาทำรายได้จากคลองสุเอซมาเกือบร้อยปี แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลอียิปต์ประกาศยึดคลองสุเอซมาเป็นทรัพย์สินของประเทศ เพราะมองว่าบริษัทสุเอซคานาลคอมพานีมากอบโกยจากพื้นที่ของเขตอียิปต์ แน่นอนว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสนั้นไม่ยอมง่ายๆ มีการทำสงครามกันอย่างรุนแรง แต่บทสรุปก็คือ อียิปต์สามารถยึดคลองสุเอซมาเป็นของตนเองได้สำเร็จ และทำรายได้อย่างมหาศาลจากคลองสุเอซมาจนถึงปัจจุบันด้วย สำหรับประเทศไทยนั้น เราเองก็มีแนวคิดเรื่องการขุดเจาะประเทศเพื่อเป็นทางเดินเรือเช่นกัน โดยปกติในการเดินเรือ ถ้ามาจากฝั่งทะเลอันดามันแล้วจะข้ามไปอ่าวไทย จะต้องแล่นเรืออ้อมไปด้านล่างผ่านมาเลเซียและสิงคโปร์ ซึ่งใช้เวลาพอสมควร อย่างไรก็ตาม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด หรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหนึ่ง สมัยรัชกาลที่สี่ อังกฤษได้ติดต่อเข้ามาสอบถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะขอขุดคลองในบริเวณคอคอดกระของประเทศไทย เพื่อเป็นทางเดินเรือใหม่และย่นระยะไม่ต้องอ้อมประเทศมาเลเซีย คอคอดกระคือส่วนที่แคบที่สุดของแหลมมาลายู มีความกว้างแค่ สี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับคลองสุเอซแล้วที่มีความยาวถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร ก็ถือเป็นระยะที่สั้นกว่ามาก และน่าจะใช้เวลาในการขุดเจาะน้อยกว่าด้วย แต่สุดท้ายแล้วเป็นทางอังกฤษเองที่ไม่ยอมขุด เพราะเมื่อไปสำรวจภูมิประเทศแล้ว พบว่าเป็นภูเขาสูง และจะเสียค่าใช้จ่ายในการสร้างคลองอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ถัดจากอังกฤษก็มีฝรั่งเศสที่ส่งเฟอร์ดินอง เดอเลเซฟ วิศวกรผู้ขุดคลองสุเอซลงมาสำรวจพื้นที่ รวมถึงญี่ปุ่นก็ส่งคนมาดูความเป็นไปได้ในการเจาะ แต่สุดท้ายแล้วการขุดคลองก็ไม่เกิดขึ้น ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว นายปรีดีพนมยงค์ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย รื้อฟื้นโครงการขุดคลองขึ้นมาอีกครั้ง แต่ระหว่างที่ศึกษาความเป็นไปได้นั้น ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองพอดี โดยสงครามโลกกินเวลาจนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แต่เมื่อสงครามจบลง ไอเดียเรื่องการขุดคอคอดกระจึงกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกหน ในช่วงสงครามโลก รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ประกาศสงครามกับสหรัฐและอังกฤษ เมื่อพอสงครามโลกสิ้นสุดลง ขณะที่สหรัฐไม่ได้ติดใจเอาความ แต่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อังกฤษนั้นบังคับให้ไทยต้องลงนามในข้อตกลงยกเลิกสงคราม โดยที่ไทยจะต้องเสียเงินหลายล้านบาท รวมถึงต้องส่งข้าวให้อังกฤษถึงหนึ่งล้านห้าแสนตันแบบฟรีๆ และต้องขายข้าว ดีบุก และยางพาราในราคาที่อังกฤษกำหนดเองด้วย และเงื่อนไขอีกข้อที่อังกฤษบังคับไทยก็คือ ห้ามขุดคอคอดกระถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากรัฐบาลอังกฤษ เนื่องจากอังกฤษมีท่าเรือที่ปีนังและสิงคโปร์อยู่ ถ้าการขุดคลองเกิดขึ้น กิจการของอังกฤษนั้นก็จะได้รับผลกระทบไปโดยปริยาย และนี่ก็คือความเห็นแก่ได้ของอังกฤษนั่นเอง ในเวลาต่อมาไทยยกเลิกข้อตกลงนี้กับอังกฤษ และรื้อฟื้นโครงการขุดคอคอดกระขึ้นมาใหม่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม รัฐบาลไทยจ้างบริษัทแทมส์เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในทุกมิติในการขุดคลอง บริษัทแทมส์เสนอไอเดียว่าการขุดในบริเวณคอคอดกระนั้นคือจังหวัดระนองถึงชุมพรทำได้ยากเพราะติดพื้นที่ภูเขามากมาย โดยบริษัทแทมส์ชี้ว่าถ้าประเทศไทยอยากจะขุดคลองระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทยน่าจะหลีกเลี่ยงไปขุดตรงจุดอื่นแทนเช่นเส้นทาง ห้า เอ เริ่มจากฝั่งจังหวัดสตูลแล้วไปทะลุออกที่จังหวัดสงขลาโดยเส้นทาง ห้า เอ นั้นดูจากภูมิประเทศแล้วมีความเป็นไปได้มากกว่าซึ่งหลังจากบริษัทแทมส์ได้วิจัยเรียบร้อยโปรเจกต์นี้ถูกเปลี่ยนชื่อจากการขุดคอคอดกระมาเป็นการขุดคลองไทยแทนเพราะบริเวณที่จะขุดเจาะนั้นไม่ใช่พื้นที่ตรงคอคอดกระอีกแล้ว สำหรับการขุดคลองไทยนั้นมีการดีเบตกันถึงข้อดีข้อเสียตลอดเวลาส่วนในข้อดีนั้น หนึ่ง คลองไทยจะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ของโลกสินค้าจากอินเดียข้ามไปสู่จีนจะทำได้ง่ายและรวดเร็วกว่าเดิมเราสามารถเก็บค่าผ่านทางทำรายได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันด้วย สอง คลองไทยจะช่วยประหยัดค่าขนส่งสินค้าทางเรือ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าปกติแล้วไทยไปซื้อน้ำมันดิบจากตะวันออกกลาง ก็ต้องอ้อมมาที่สิงคโปร์ และกว่าจะถึงอ่าวไทยนั้นก็กินเวลาเป็นสิบวัน แต่ถ้ามีการขุดคลองไทย เราจะประหยัดค่าโลจิสติกไปอย่างมหาศาลมากเลยทีเดียว สาม คลองไทยจะนำมาซึ่งการขยายตัวทางเศรษฐกิจในภาคใต้ หลายจังหวัดที่แนวคลองผ่านจะเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด เมกะโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้จะทำให้ภาคธุรกิจมีความคึกคักเป็นอย่างมาก สี่ คลองไทยจะช่วยแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่าง smooth กล่าวคือเมื่อมีการขุดคลองแล้ว เศรษฐกิจนั้นก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน ประชาชนทั่วประเทศจำนวนมากก็จะหลั่งไหลเข้ามาใช้ชีวิตในเขตภาคใต้ เมื่อขยายเศรษฐกิจเติบโตแล้วก็จะทำให้ความรุนแรงต่างๆก็ค่อยๆลดน้อยลงไปด้วย ห้า ในแง่ของศักยภาพทางทหาร โดยเฉพาะการป้องกันภัยทางทะเลก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ท่าเรือของไทยนั้นสามารถข้ามฝั่งอ่าวไทยและอันดามันได้อย่างอิสระ มีข้อดีหลากหลาย และถ้าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นจริง สิ่งที่พอจะเห็นได้ก็คือไทยจะได้รายได้จากส่วนนี้มากขึ้น และอาจจะมีอำนาจต่อรองกับชาติอื่นๆมากขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม มีการวิจารณ์ถึงข้อเสียหลายประเด็นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง กรณีคลองสุเอซสามารถย่นระยะได้มากกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ประหยัดเวลาในการเดินทางไป เจ็ด วัน แต่กรณีคลองไทยนั้น ถ้าหากคนเดินเรือเลือกที่จะอ้อมแหลมมาลายูไปทางสิงคโปร์ ก็เสียเวลาเพิ่มอีกแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้น ดังนั้นลูกค้าอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คาดคิดเอาไว้ สอง การศึกษาระบุว่าส่วนที่ขุดได้ง่ายที่สุดนั้น คือจากสตูลไปโผล่ที่สงขลา แต่ในจุดนี้ถือว่าใกล้กับชายแดนมาเลเซียมาก แปลว่ามาเลเซียจะได้อานิสงส์ของการพัฒนา โดยที่มาเลเซียนั้นไม่ต้องลงทุนขุดคลองเลย ตรงกันข้ามกับไทยที่ต้องเสียเงินอาจจะถึงล้านล้านบาทเพื่อโปรเจกต์นี้ด้วย สาม เมื่อทะลุสงขลาซึ่งเป็นจุดที่มีประชากรหนาแน่น รัฐบาลอาจจะต้องจ่ายค่าเวรคืน ค่าขนย้ายเป็นจำนวนเงินมหาศาลมากด้วย สี่ การขุดแผ่นดินอาจส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำเข้าไปในแผ่นดิน อาจมีผลกระทบต่อระบบนิเวศของทะเลสาบสงขลา รวมไปถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในฝั่งอันดามัน และความสมบูรณ์ทางทะเลอาจจะถูกทำลายไป รวมไปถึงเมื่อมีท่าเรือมากขึ้น หากจัดการเรื่องความสะอาดไม่ดีพอ อาจจะเจอปัญหากับสิ่งแวดล้อมสกปรกก็เป็นได้ ห้า มีความเป็นห่วงเรื่องความมั่นคง เพราะการขุดคลองนั้นเท่ากับว่าจะแบ่งประเทศตัดขาดเป็นสองส่วน บางทีจะไปเอื้อประโยชน์ในมุมของการแบ่งแยกดินแดนภาคใต้ได้ง่ายขึ้นด้วย เรื่องคอคอดกระถูกประชาชนถกเถียงกันมาหลายสิบปีแล้ว มีการอธิบายข้อดีและข้อเสียประทะกันอยู่เสมอ ขณะที่การเมืองของประเทศอื่นๆ จะมีส่วนสำคัญในการจะขุดคลองหรือไม่ขุดคลองด้วยเช่นกัน โดยชาติที่คิดว่าตัวเองนั้นจะได้ประโยชน์ก็จะสนับสนุนให้ขุด แต่ชาติที่เสียประโยชน์ก็จะเสนอแง่มุมมองที่ต่อต้าน ตัวอย่างเช่น มีการวิเคราะห์ว่าชาติที่จะได้ประโยชน์สูงมาก ถ้ามีการขุดคลองไทยเกิดขึ้น นั่นก็คือจีน เพราะจีนนั้นมีท่าเรือน้ำลึกอยู่ที่ศรีลังกา ถ้าหากประเทศไทยขุดคลองสำเร็จ เรือขนส่งจากจีนก็จะเดินทางได้สะดวกมากขึ้น และไม่ต้องอ้อมแหลมมาลายูในเส้นทางที่ใช้ในปัจจุบัน ดังนั้นจีนจะสนับสนุนการขุดคลองเป็นพิเศษ แต่อีกมุมมอง ประเทศอย่างสิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซียนั้นก็ย่อมต่อต้าน เพราะการขุดคลองไทยจะทำให้เส้นทางการเดินเรือในภูมิภาคนี้เปลี่ยนแปลงไป และประเทศที่เคยเป็นเมืองท่าสำคัญก็จะเสียประโยชน์ด้วย ส่วนสหรัฐอเมริกาก็ต้องจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นกัน เนื่องจากต้องระวังการขยายอิทธิพลของจีนไม่ให้เชื่อมต่อโลกได้ง่ายๆ ดังนั้นการขุดคลองครั้งเดียวจึงส่งผลกระทบอย่างมหาศาลกับคนมากมาย ทั้งกับประเทศไทยและกับประเทศอื่นๆด้วย สุดท้ายแม้จะมีการเข้าครม.มาหลายครั้ง แต่เพราะศึกษาแล้วข้อดีก็มีแต่ข้อเสียก็เยอะ สุดท้ายแนวทางการเจาะคอคอดกระหรือสร้างคลองไทยขึ้นในจุดอื่นๆ จึงไม่เคยเกิดขึ้นในที่สุด ในปัจจุบันเส้นทางใหม่ที่มีการพูดถึงมากว่าเป็นไปได้มากกว่า ห้า เอ นั่นก็คือเส้นทาง เก้า เอ ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ผ่านจังหวัดกระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง แล้วไปออกที่สงขลา ทะลุผ่านทั้งหมด เก้าสิบสี่ หมู่บ้าน คาดว่าถ้ามีการสร้างเส้นทางนี้ จะมีประชากรที่ต้องอพยพทั้งสิ้น หกหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คน แต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็ยืนยันชัดเจนว่ายังไม่มีแผนการที่จะขุดเจาะคลองในระยะเวลาอันใกล้นี้ หลังจากที่มีประเด็นข่าวที่คลองสุเอซทำให้กระแสคอคอดกระกลับมาพูดถึงกันอีกครั้ง จริงๆ ถ้าการขุดเจาะเกิดขึ้นเมื่อร้อยปีก่อน ไทยอาจจะได้ประโยชน์มากมาย เหมือนที่คลองสุเอซทำให้อียิปต์ แต่ในยุคปัจจุบันนั้น ถ้าต้องมานับหนึ่งใหม่ตั้งแต่แรก กับระยะเวลาการก่อสร้างที่ยาวนานราวสิบปี และงบประมาณมากกว่า หนึ่งล้านล้านบาท โอกาสที่การขุดเจาะคลองจะเกิดขึ้น ว่ากันตรงๆก็คือ มันยากมากแล้วจริงๆ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าขุดเศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นอย่างไร แล้วถ้าไม่ขุดจะมีผลเสียอย่างไรบ้าง เรามาแชร์ความคิดกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ